สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ถ่ายรูปกันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพยายามเอาประสบการณ์มาแชร์นะ ผมก็มือใหม่นะไม่ใช่เป็นมืออาชีพนะครับผมถ่ายเล่นๆเอง จะแชร์เกี่ยวกับทัศนคติแล้วก็วัตถุประสงค์ในการ ถ่ายรูปนะครับ คือไอ้เรื่องเทคนิคการถ่ายรูปหรือว่าการใช้โปรแกรมในการแต่งภาพทุกพวกนี้ส่วนใหญ่อะหาได้ตาม YouTube อยู่ละ แล้วก็สื่อการสอนหรือว่าที่คนสอนเนี่ยเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่างภาพหรือตากล้องมือใหม่มือที่ฝึกหัดกันนะส่วนใหญ่แล้วอะ ผมว่านะ ที่ขาดกันน่ะมันไม่ใช่เรื่องของเทคนิคพวกนี้หรอก เพราะว่าความทันสมัยของกล้องมันช่วยได้เยอะมาก แล้วก็การปรับ มืดดำอะไรเงี้ยมันมีเยอะอยู่แล้วล่ะ วิธีการทำไม่ยากแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ ปัญหาอย่างเดียวก็ที่ผมเห็นนะ คือทัศนคติในการถ่ายรูป แล้วก็ เจตนาตั้งต้นเลย ไม่มีแบบ วางแผนในการถ่ายรูป คือสิ่งที่อยากได้คืออะไร และแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไง เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ คงต้องปลูกฝังนะเนาะ หรือว่าต้องใส่ใจมันถึงจะ มีเป็นของเราได้ ถ้าเกิดเราสุ่มอะถามว่าสุ่มได้ไหม สุ่มได้นะ ใหม่ๆอะแต่ถ้าเราสุ่มแบบมีสมมติฐานนะ มันจะยิ่งทำให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเราก็ มาคุยกันเรื่องพวกนี้ดีกว่า อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้ ช่างภาพมือใหม่ๆ เขาได้เรียนรู้ เพราะว่า อันเนี้ยผมว่ามันสำคัญมาก อย่างเช่นยกตัวอย่างก่อนเลย อย่างเช่น เชื่อไหม เราไปดูหลังกล้องใครสักคนเนี่ย ที่เขาแต่งรูปเก่งๆเนี่ย ไม่ใช่เขาถ่ายมั่วนะ แต่มันอาจจะเกิดความผิดพลาดก็ได้ แต่เขาเรียนรู้ วิธีการแก้ไขปัญหาของเขาเนี่ย และกลายเป็นจุดเด่นของเขา ผมเคยเห็นช่างภาพคนหนึ่ง ก็ไปติดตามเขามานานนะ ตอนนี้ก็ดังแล้วล่ะ เขาจะถ่ายรูป มืดมาก มืดแบบมืดจนตกใจอ่ะ คือแบบ ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่แสง เห็นแต่แสงเลย แต่พอรูปที่เขาทำเสร็จออกมาแต่งเสร็จแล้วเนี่ย มันกลายเป็นรูปที่เน้นแสงเงาค่อนข้างสวยเลยอะ ก็ มันก็เลยกลายเป็นเทคนิคของเขาไปเลย คือการถ่าย under มากๆเนี่ย คือเขาเก็บ รายละเอียดของแสงเงามาเยอะ แล้วเขาก็ใช้ เทคโนโลยีในการ ปรับแสง ในสมัยเนี้ยมาทำได้ดี แล้วก็กล้อง ไฟล์ก็ภาพเนี่ยมันดีมากแล้ว การปรับการใช้ มันก็เลย สามารถ support เขาได้ มันก็เป็นเทคนิคกลายเป็นเทคนิคของเขาไปเลยนะผมว่านะอย่างนั้นนะ เราก็จะได้แนวทางในการถ่ายรูปว่า ถ้าเกิดเราต้องการภาพที่เน้นแสงเงามากๆอาจจะใช้เทคนิคเหล่านี้ได้ นี่มันเป็นเทคนิค ที่ เราต้องตั้งใจ เอามานะเอามาเป็นของเราไม่ใช่การที่มั่วแล้วก็ไม่รู้ทำไง นะครับผมก็ เอาไว้เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างมาแล้วก็มาวิเคราะห์กันเนาะ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันแบบนี้ดีกว่าไปนั่ง ไอ้เรื่องเทคนิคอื่นเราหากันเองได้อยู่แล้วนะแต่เรื่องประสบการณ์พวกนี้ค่อนข้างจะ ยาก นะครับเอาโอเคไว้มีโอกาสแล้วเดี๋ยวเราเอามาแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะ